นะครับ วันนี้ น่าจะ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำงานนะครับ ดูสภาพตอนเช้านะครับ วันนี้ วันที่สองนะครับ วันนี้เช้าวันที่สองนะครับ ของเดือน บรรยากาศค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าหน้าร้านแทบจะกลายเป็นทะเลนะครับนี่ครับ จะเข้าร้านแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนิดเดียวนะครับ ก็ขึ้นบนร้านนะครับ ก็ของก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตอนนี้กำลังลุ้นนะครับ ถ้าตกมาอีกก็แย่นะครับ หวังว่านะครับ หวังว่าจะไม่ตกซ้ำลงมาอีกนะครับ จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นี่ครับ สภาพโดยรวมนะครับ ด้านข้างร้านนะครับ ก็จะท่วมกัน ค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งเป็นถนนด้านนอกนะครับ นี่ครับ ดู ดีแม็กคันนี้ก็พอนะครับ วิ่งเข้ามาครับ นี่ครับ สภาพค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับ ภาวนาห้ามตกมาครับ นี่ดูเวลาขึ้นมานะครับ นี่ เวลาขึ้นมานะครับ วันนี้ช่างเพชรน่าจะไม่ได้ทำงานนะครับ นี่ครับ จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตกหนักเหมือนกันหรือเปล่านะครับ จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะสาหัสพอสมควรนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำรอระบายนะครับ ระบายไม่ทันนะครับ ก็จะมีทุกอย่างลอยมากับน้ำนะครับ มาอยู่หน้าร้านเลยครับ นี่ครับ วันนี้ช่างเพชรหน้าร้านช่างเพชรกลายเป็นทะเลเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ทำงานครับวันนี้ จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างครับ จังหวัดอุบลวันนี้หนักนะครับ วันนี้ ก็ไม่ยังต้องเข้าแล้ว <laughs> ครับผม อาจจะไม่ได้ทำงานครับช่างเพชรวันนี้ ไม่สภาพหน้าร้านไม่พร้อมทำงานนะครับ นี่ครับ ให้ดูร้านก๋วยจั๊บก็เต็มนะครับ เข้าร้านก๋วยจั๊บด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกปิดร้านให้ช่างเพชรเลยนะครับ ปีนี้นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เข้าร้านนะครับ ปกติไม่เคยเข้านะครับ เป็นปีแรกที่น้ำเข้ามาในร้านได้นะครับ ปกติไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ แต่วันนี้ตกประมาณจะอ่าตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงประมาณ อ่าเก้าโมงครึ่งนะครับเพิ่งหยุดนะครับ เนี่ยครับ สภาพโดยรวมนะครับ ใครจะเอารถเข้ามานะครับ วันนี้อย่าพึ่งนะครับ ใครจะนำรถเข้ามาซ่อมวันนี้อย่าพึ่งนะครับ นี่ดูนะครับ มาเป็นคลื่นเลยนะครับ นี่ จะขึ้นด้านบนนะครับ นิดเดียวนะครับเหลือแค่ประมาณ อ่าสี่สิบห้าสิบเซนนะครับ ขึ้นเข้ามาในในร้านเดี๋ยวนี้น่าจะเก็บของไม่ทันนะครับ ถ้า ถ้าตกมาอีกนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าด้านในนะครับ ถ้าเข้าด้านในยุ่งเลยนะครับ เพราะของเนี่ยครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เตรียม ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ว่ามันจะตกมาหนักขนาดนี้นะครับ วันนี้ จังหวัดอื่นเป็นไงบ้างครับผม วันนี้ต้องใส่มองครับ ต้องหว่านแหแล้วครับ วันนี้ น่าจะไม่ได้ทำงานนะครับผม จังหวัดอื่นตกหนักไหมครับผม นี่สภาพหน้าร้านนะครับ วันนี้น่าจะ เรียบร้อยนะครับ นั่งดูน้ำไปครับ งานการไม่ได้ทำแน่นอนครับ วันนี้ น่าจะถ้าไม่ตกลงมา น่าจะไม่เกินเที่ยงน่าจะหายไปนะครับ น้ำ เนี่ยดูร้านก๋วยจั๊บด้านข้างนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ จังหวัดอื่นตกหนักไหมครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล อ่าตกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ จนถึงอ่าเก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ นี่ครับ น่าจะรออีกนานครับผม ขอแจ้งข่าวนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่จะนำรถเข้ามาวันนี้อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้ามาวันนี้นะครับ เพราะว่าหน้าร้านไม่พร้อมทำงานนะครับ น่าจะต้องรอระบายไปอีก ประมาณเที่ยงนะครับ ถ้าไม่ตกลงมาอีกประมาณเที่ยงน่าจะ น่าจะโอนะครับ <laughs> น่าจะหายไปนะครับ ก็ภาวนาว่าห้ามตกลงมาแล้วกันครับ ถ้าตกลงมาอีก อ่า นี่มันลดนะครับ ลดนิดนึงแล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สภาพโดยรวมนะครับอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้หนักมากนะครับ ตกมาแต่เช้านะครับเพิ่งผ่อนนะครับ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับ ท่อระบายน้ำก็อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ ท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้พอดีนะครับเนี่ย ทางเพชรก็ยกปงยกไฟขึ้นนะครับ เพื่อต้องการให้น้ำไปไหลลงไปตรงท่อระบายน้ำหน้าร้านนะครับ ตรงนั้นนะครับ นะครับ นะครับ มันก็ไหลค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ว่า น้ำมันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ท่อระบายน้ำก็น้อยนะครับ ก็ต้องรอรอรอต่อไปครับ จังหวัดอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ส่วนจังหวัดอุบลนะครับวันนี้ ค่อนข้างที่จะเนี่ยครับ ใครจะเอารถเข้ามาก็อย่าเพิ่งนะครับ วันนี้ โอเคครับ ให้ดูสั้นๆนะครับ ก็ใครจะมาวันนี้ก็หยุดก่อนนะครับ ใครจะเอารถมาซ่อม โอเคครับ ก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ที่จะนำรถเข้ามาวันนี้นะครับ ถ้าได้ดูคลิปก็อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ วันนี้ น่าจะไม่ได้ทำงานครับผม สวัสดีครับ